เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ ที่บอกเลยว่าอบอุ่นและก็น่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่ม บีมกวีและก็ออยอธิพานที่ตอนนี้มีลูกชายฝาแฝดอยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดูอย่างน้องทีและก็น้องพี ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าเป็นซุปตาตัวจิ๋วที่มีแฟนๆหลงรักกันทั่วบ้านทั่วเมือง ล่าสุดก็มีเรื่องราวน่ายินดีกับการมีสมาชิกใหม่เพิ่มถึงสองคน โดยบีมกับออยพร้อมใจประกาศข่าวดีนี้ผ่านทางอินสตาแกรมว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังจะมีทายาทฝาแฝดเพิ่มอีกคู่โดยระบุว่าใช่เรากำลังมีฝาแฝดท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงแล้วก็แฟนๆเข้ามายินดีกับครอบครัวของบีมแล้วก็ออยกันอย่างมากมาย